สวัสดีครับสำหรับท่านไหนนะครับที่มีกิจกรรมนะครับในการออกแรงข้อนะครับ หรือว่าปวดข้อปวดเข่านะครับ วันนี้นะครับก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ จัดเซตโปรโมชั่นมาแนะนำกันวันนี้นะครับ ยกเซตแบบจุกๆนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งกระปุกนะครับ มีทั้งหมด สามสิบ แคปซูลนะครับ ตัวนี้นะครับจะช่วยบำรุงร่างกายนะครับ แล้วก็ปวดข้อปวดเข่าช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้อย่างดีนะครับทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูกลับมา มีสุขภาพไขข้อที่ดียิ่งขึ้นอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นพิเศษให้แล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูในตะกร้าและกดสั่งซื้อนะครับและอย่าลืมนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นสินค้าที่ยกเซตมาให้นะครับ เป็นราคาสุดพิเศษแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ ที่ตะกร้านะครับ แล้วก็ยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับยังไงก็ลองติดตามกันด้วย